อาจจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งเดียวที่ผมนั้นอาจจะปันใจให้กับเผ่ามังกรฟ้าสักครั้งหนึ่งเพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับมีการเปิดตัว5ผู้เฒ่านะครับแบบจัดเต็มเรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรแก่และโคตรอันตรายสุดๆเลยขอจอ2ทีเพื่อเป็นการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแน่นอนแหละครับว่าอนิเมะวันพีซนั้นเพิ่งมีการเปิดตัวนะครับ5ผู้เฒ่ามานะครับแบบครบเลย5คนแต่1คนนะครับที่แม่งโคตรโดดเด่นสุดๆเลยนะครับคงจะหนีไม่พ้นสำหรับ5ผู้เฒ่านะครับอย่างวีนาซูจูโร่นะครับก็คือเป็นไอ้แก่อันตรายเลยก็ว่าได้นะกับการเปิดตัวนะครับที่โคตรจะเร็วเลยนะครับจัดการนะครับแปซิฟิต้าไปได้ในการโจมตีเดียวเท่านั้น อีกทั้งนะครับยังมีดาบโคตรจะเท่อีกนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นหนึ่งในดาบอาถรรพ์นะครับสายคิเทสึเหมือนกับโซโลด้วยนะครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมแอบปันใจให้กับห้าผู้เฒ่าคนนี้นะเพราะว่ามันเท่ของจริงเลย แต่เชื่อเถอะเดี๋ยวพอเรื่องราวผ่านไปนะครับเราได้เห็นนะครับถึงความต้มยำตำบอลของห้าผู้เฒ่านะครับอย่างวินาซูจูโร่ถึงเวลานั้นน่ะผมก็อาจจะเกลียดตัวละครตัวนี้ก็เป็นไปได้แต่ในตอนนี้ขอปันใจให้กับความเท่นะครับของตาแกหน่อยแล้วกันนะเพราะคนอะไรนะครับแก่ขนาดนั้นและเท่เหลือเกินถ้าผมแก่เนี่ยผมก็อยากจะเท่นะครับเหมือนวีนาซูจูโร่เหมือนกันแต่ไม่เอาหัวล้านเหมือนเฮียแกนะ